นะครับผู้กำกับใหม่ซึ่ง ผม มั่นใจว่าคงมีผู้ผิดหวังมากกว่าผู้สมหวังนะครับผมยืนยันนะครับว่าผมไม่ได้เคยไปก้าวก่ายหรือว่าไปสั่งการ กับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ในวันรุ่งขึ้นก็บอกว่าไม่มีไม่ได้พูดนับจากนี้ จะเชื่ออะไรที่นายเศรษฐาทวีสินพูดอีหยังอ่ะ
ผมขอเรื่องนี้นิดเดียว
ครับ
ที่นายกรัฐมนตรีพูดในที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทยเมื่อวาน
ครับ
มีการฝาก ผู้กำกับจากสสเพื่อไทยมานะครับผมให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปฟังนายกรัฐมนตรีเมื่อวานในที่ประชุมสสเพื่อไทยก่อนและเช้านี้ที่นายกพยายามจะแก้ไขข้อความให้เข้าใจตรงกันลองฟังของเมื่อคืนก่อนนะครับที่ประชุมของสสพรรคเพื่อไทยครับ
บอกให้เราไปคุยกันระหว่างนายอำเภอกับผู้กำกับ แล้วก็ผู้การจังหวัดด้วยนะครับความปกครองความมั่นคงมาคุยกันเพื่อที่จะเรียกเจ้าหนี้กับลูกหนี้มาแล้วก็ขจัดปัญหานี้ออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะมีการแถลงข่าวแล้วก็มีการ ประชุมร่วมเป็นครั้งแรกระหว่างนายอำเภอ กับผู้กำกับ ใหม่นะครับผู้กำกับใหม่ซึ่ง ผม มั่นใจว่าคงมีผู้ผิดหวังมากกว่าผู้สมหวังในห้องนี้นะครับที่ขอตำแหน่งแกเพราะว่ารู้สึกว่าเยอะเหลือเกินแต่ก็คงมีไม่น้อยที่ได้สมหวังนะครับแต่ก็เป็นผู้กำกับที่เรา เป็นผู้กำกับใหม่ซึ่งเราจะต้องพูดคุยเรื่องนี้กันให้เข้าใจถึงถ่องแท้แล้วก็กำจัด ปัญหานี้ออกไป
ครับคือเท้าความนิดเดียวนายกพูดถึงเรื่องวิธีการแก้หนี้แล้วเดี๋ยวจะให้บรรดาในอำเภอผู้กำกับมาเหมือนกับเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้แล้วท่านก็เลยพูดลามไปถึงว่ามีผู้กำกับที่ขอตำแหน่งกันมาเยอะเหลือเกินจะมีคนทั้งผิดหวังและ สมหวังนะครับแต่ว่าเช้าวันนี้นายกแก้ไขข้อความเมื่อวานให้เข้าใจตรงกันลองฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกลับมาคุยกันครับ
สสก็ยืนยันผมยืนยันว่าสสไม่ได้มาขอนะครับเราพูดเรื่องความไม่ใช่พูดเรื่องคนความนี้มันมีปัญหาในพื้นที่นะครับเราเองเราก็มาพูดกันในพื้นที่ตรงนี้มากกว่านะครับเอาเรื่องความเป็นหลักนะครับผมยืนยันนะครับว่าผมไม่ได้เคยไปก้าวก่ายหรือว่าไปสั่งการ กับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็การแต่งตั้งผู้กำกับจริงๆแล้วไม่ได้ขึ้นอยู่กับอำนาจผมด้วยนะครับ
คุณวิโรจน์ตีความคำเมื่อคืนของนายกกับเช้าวันนี้ยังไงครับ
สองคนนี้เขาคนเดียวกันไหม คือผมดูแล้วเขาพูดกันคนละอย่างเนาะ คือถ้านายกพูดอย่างนี้สังคมก็ต้องตั้งคำถามแหละว่า ประชาชนนับจากนี้ จะเชื่ออะไรที่นายเศรษฐาทวีสินพูดได้บ้าง ใช่ไหมฮะคือเมื่อวานเนี่ยชัดเจนถูกไหมครับมีการพูดด้วยรอยยิ้มถูกไหมผู้กำกับนี่ไม่ต้องตีความเป็นอื่นว่าเป็นผู้กำกับภาพยนตร์นะเพราะจากนายอำเภอก็ผู้การจังหวัดก็ผู้กำกับก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าก็ต้องเป็นผู้กำกับที่เป็นตำรวจ
และพูดถึงการแก้หนี้ที่ให้ผู้กำกับเป็นคนกลาง
ถูกไหมครับ ถูกไหมงั้นจะอ้างว่าเป็นผู้กำกับอื่นๆไม่ได้อยู่แล้วคราวนี้ก็บอกว่ามีเยอะเหลือเกิน มี ผิดหวังมากกว่าสมหวังถูกไหมครับแสดงว่าก็มีบางส่วนสมหวังนะฮะแล้วก็ท่อนหนึ่งก็บอกจำนวนไม่น้อยด้วยแสดงว่า ที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทยก็คงต้องมีการฝากการฝังหรือการขอตำแหน่งให้ผู้กำกับใหม่อยู่แล้ว ซึ่งการกระทำแบบนี้ผมก็ยืนยันว่าผิดตามรัฐธรรมนูญมาตรา 185 ที่ห้ามไม่ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสมาชิกเข้าไปก้าวก่ายในเรื่องของการแต่งตั้งยกย้ายเลื่อนตำแหน่งหรือโอนนะครับตำแหน่งข้าราชการนะครับซึ่งกรณีนี้อยู่ดีๆพอในวันรุ่งขึ้นก็บอกว่าไม่มีไม่ได้พูด
ไม่ก้าวไกล
ไม่ก้าวก่าย คือคำถามก็คือว่า ก็ อีหยังอ่ะ ถูกไหมสุดท้ายก็ประชาชนก็ต้องตั้งคำถามว่า นับจากนี้จะเชื่ออะไรที่นายเศรษฐาทวีสินพูดได้อีก
แต่ว่าจริงๆในพรบตำรวจฉบับใหม่มันก็ระบุไว้นะครับว่าคนที่จะขึ้นมาเป็นผู้กำกับได้ต้องเป็นพลพันตำรวจโท
ครับ ครับ
ยศ เป็นรองผู้กำกับเนี่ยนะ4 ปี
ครับ
ถึงจะขึ้นเป็นผู้กำกับได้แต่วรรคต่อมามันก็เขียนให้ลำดับตามอาวุโสใน 33% แปลว่าสมมติว่ามีตำแหน่งผู้กำกับว่าง100
ครับ
คนเนี่ย 33% ตามลำดับอาวุโส
ครับ
ที่เหลือเนี่ยความรู้ความสามารถ ประกอบการพิจารณา ตรงนี้มันถึงจะเป็นช่องทางที่อาจจะฝากฝังเข้าไปได้หรือเปล่าคุณวิโรจน์ครับ
จริงๆเนี่ย การ ถ้าเกิดพิจารณาเส้นทางการเป็นผบ.ตร.ของทางท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยนะครับที่พาดชั้นมาหลายชั้นเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเรื่องยืนยันอยู่แล้วว่าไอ้หลักเกณฑ์ต่างๆใดๆเนี่ยมันก็มีข้อยกเว้นกันอยู่แล้วถูกไหมครับเพียงแต่ว่าข้อยกเว้นนั้นเนี่ยมันจะโปร่งใสรับได้มากน้อยเพียงใดเท่านั้นเองถูกไหมครับ คือเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่บั่นทอนในตำรวจที่เขาตั้งใจปฏิบัติหน้าที่
ครับ
นะครับแล้วลองไปถามทางตำรวจดูสิครับว่า ถ้าไม่มีตั๋วก็จะตันอยู่แค่ตำแหน่งรองผู้กำกับแหละถูกไหมยากมากๆที่จะได้ขึ้นเป็นตำแหน่งผู้กำกับถูกไหม
คุณวิโรจน์อ่านรัฐธรรมนูญแล้วฝ่ายค้านจะเดินหน้ายังไงต่อสำหรับเรื่องนี้
จริงๆก็ต้องคงต้องเบื้องต้นเดี๋ยวเปิดสภามาคงต้องตั้งกระทู้ถามท่านนายกเสียหน่อยละว่าตกลงเนี่ยที่ท่านพูดในที่ประชุมเนี่ยสสเนี่ยตกลงแล้วสสรายใดที่มาฝากฝังกับท่านถูกไหมแค่ฝากก็ผิดแล้วนะครับ และนี่ปรากฏว่ามี อะไรนะสมหวัง
และผิดหวัง
ผิดหวังมีสมหวังและผิดหวังนะครับและผิดหวังมากหน่อยสมหวังก็มีแสดงว่าก็มีกรณีที่ฝากได้สำเร็จด้วยถูกไหมครับแต่จริงแล้วฝากไม่สำเร็จเนี่ยก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับก็ต้องถามท่านนายกว่าตกลงแล้วสมหวังคือใคร ที่ท่านบอกคือเซงว่าสมหวังใช่ไหมสมหวังคือใครอ่ะสมหวังใครอ่ะถูกไหมฮะ ผมว่าท่านเองก็ จริงไหมถ้าเกิดมันเป็นไปตามหลักเกณฑ์มันต้องไม่มีคำว่าสมหวังผิดหวังถูกปะ สมหวังใครล่ะก็สมหวังคนฝากคนฝากคือใครล่ะผมว่าเรื่องนี้ผมว่านายกตรงๆเถอะนะครับผมว่า เป็นนายกอ่ะผมว่าไม่เมื่อพูดแล้วเนี่ยผมว่าก็ ตรงไปตรงมาดีกว่านะไม่ใช่ว่าพอมาอีกวันหนึ่งก็บอกว่า ไม่ได้พูดแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมว่าสังคมก็มีคำถาม
ครับเดี๋ยวเรื่องนี้รอดูนะว่ามันจะขยายความไปถึงไหนในแง่ของการตรวจสอบเพราะว่าล่าสุดเห็นกรรมาธิการการตำรวจใช่ไหมครับคุณชัยชนะเดชเดโชที่เป็นประธานกรรมาธิการก็จะเรียกนายกรัฐมนตรีไปชี้แจงเหมือนกันเนี่ยนะครับแล้วก็รอดูบทบาทของฝ่ายค้าน